เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเรื่องเล่าจาก Diablo นั่นเองมาแปลกใช่ไหมปกติจะเล่นแต่ Warcraft StarCraft วันนี้มา Diablo บ้างนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจักรวาลของ Blizzard ที่เนื้อเรื่องเนี่ยผมชอบแต่ว่าผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าไม่ถึงสักเท่าไหร่ด้วยความที่แบบธีมซาตานนี้นะครับคือผมเคยเล่นนะแต่ว่าตอนเด็กอะมันกลัวผมเคยเล่นในภาค1หรือภาค2นั่นแหละ ธีมของตัวเกมเนี่ยมันจะมืดๆ dark ๆนะครับเป็นหมู่บ้านแบบคือมันไม่ค่อยมีฉากเช้าเราเห็นนะและผมได้เคยไปเจอกับตัวเหมือนกับ Butcher นะแบบเหมือนเป็น dungeon ใต้ดินนะผมเจอแล้วผมกลัวเลยแบบตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเนี่ยเราไม่รู้ว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้ศึกษาหารือเกี่ยวกับตัวเกมนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยความไม่เข้าใจและความหวาดกลัวนั้นนะฮะซึ่งในวันนี้นะผมจะมาล้างบาปให้ตนเองนะครับโดยการจะถลำลึกและก็พาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับข้อมูลในจักรวาลเกม Diablo นะครับโดยจะอยู่ในช่วงเรื่องเล่าจาก Diablo เนี่ยแหละครับและสำหรับตัวละครแรกที่ผมจะประเดิมเลยนะครับก็เป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากเป็นตัวละครที่เราชอบนะซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมชอบตัวนี้มากๆเลยนะครับในบรรดาตัวร้ายนะครับก็คือ Leoric the Skeleton King นั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมได้จับต้องแบบจริงๆจังๆเลยนะครับก็คือในเกม Hero of the Storm นะแล้วก็ทำให้ผมรู้นะครับว่า skill หวดของเฮียแกเนี่ยมันแรงมากแรงขนาดนะ <laughs> คือมันก็เป็นที่กล่าวขานจริงนะกับ skill ของ Leoric ที่มีการเหวี่ยงค้อน3ทีเนี่ยไม่รู้ว่าค้อนหรือลูกตุ้มนะคือมันเป็น skill ที่ขึ้นชื่อมากสำหรับตัวละคร Leoric และนั่นแหละครับผมก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับ Leoric the Skeleton King ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Blizzard Lore by Lorewalker สาธิตด้วยนะครับแหล่งรวมข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเกมในจักรวาล Blizzard ทั้ง Warcraft StarCraft Overwatch และก็ Diablo นะครับก็ลองไปเยี่ยมชมแฟนเพจกันได้ที่ Blizzard Lore by Lorewalker สาธิตนั่นเองนะครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับก็ต้องขอแวะสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครเข้ามาซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเราโดยก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย โดยในส่วนแรกที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือข้อมูลแรกเริ่มเลยนะก่อนที่จะมาเป็น Skeleton King คือเขาเนี่ยก็เป็นมนุษย์มาก่อน โดยที่เขาเนี่ยเกิดที่เคจิสถานนะครับและก็ได้เดินทางมาที่เขตคันดูรัสและก็ทำการสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์แห่งดินแดนนี้นะครับซึ่ง Leoric เนี่ยก็ได้นำครอบครัวและก็กลุ่มนักรบบรรดาคนสนิทนะมาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองทริสแทรมนะครับซึ่งเมืองทริสแทรมเนี่ยก็อยู่ในเขตการปกครองเขานะครับก็คือเขตคันดูรัสซึ่งก็จะอยู่ทางตะวันตกของคันดูรัสเลยและนอกจากนั้นเนี่ยทางเมืองทิสแทรมเนี่ยก็จะมีวิหารอยู่แถวแถวชานเมืองนะครับทางด้าน Leoric เนี่ยก็ได้ใช้วิหารนั่นแหละในการพักพิงนะครับและก็อาศัยเป็นเสมือนดังวังของราชาเลย และในการปกครองของ Leoric เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยผู้คนในอาณาจักรคันดูรัสเนี่ยก็รู้สึกที่จะไม่ยอมรับนะครับในตัว Leoric เพราะว่าทาง Leoric เนี่ยเป็นคนนอกนะครับเป็นคนนอกประเทศนะอยู่ๆเข้ามาปกครองเนี่ยเขาก็มีความอคติเป็นธรรมดา แต่ทว่า Leoric เนี่ยก็ได้การปกครองที่มีความเป็นธรรมนะครับเป็นกษัตริย์ที่ดีนะในภายหลังเนี่ยประชาชนในคันดูรัสเนี่ยก็เริ่มที่จะยอมรับกษัตริย์คนนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นจุดที่ยัง happy อยู่นะครับแต่ว่าจุดที่เริ่มไม่ค่อย happy เนี่ยก็คือวิหารที่ Leoric เนี่ยไปใช้เป็นวังเนี่ย มันเป็นวิหารของพวกฮอราดริมนะครับซึ่งพวกฮอราดริมเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักเวทที่ทำการก่อตั้งขึ้นมาโดยทีเรียลนะซึ่งทีเรียลเนี่ยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างมากเพราะว่าเปรียบเสมือนพระเอกเลยก็จะเป็น angel นะครับโดยจุดประสงค์ของฮอราดริมเนี่ยก็คือการต่อกรกับบรรดา Prime Evil นั่นเองซึ่งเหล่า Prime Evil เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับจอมปีศาจทั้ง 3 แห่งยมโลกนะครับซึ่งก็จะมี mephisto diablo และก็บาอัลนั่นเองคือถ้าจะให้พูดง่ายๆเนี่ยก็คือไอ้3ตัวนี้เนี่ยคือบอสของฝั่งปีศาจ ซึ่งเหล่าฮอราดริมเนี่ยก็ได้ทำการต่อต้านพวก Prime Evil เนี่ยมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว ซึ่งผลงานของฮอราดริมที่นี่เนี่ยก็คือการผนึก diablo หรือว่าหนึ่งใน Prime Evil เนี่ยไว้ใน Soul Stone นะครับและก็ทำการเก็บไว้ที่วิหารแห่งนี้แหละครับคือแค่คิดตามก็ร้อนๆหนาวๆแล้วนะครับไปสร้างทัพที่ภูตผีปีศาจนะก็เป็นจุดเปลี่ยนของ Leoric เลยนะครับสำหรับการที่เลือกมาใช้โบสถ์นี้หรือว่าวิหารนี้ในการเป็นราชวังแต่สำหรับผมเนี่ยในจักรวาล Diablo เนี่ยมันก็ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยทั้งนั้นเลยนะไปไหนก็ปีศาจตลอดนะก็ต้องดูๆกันไปนะว่าจะเป็นไงต่อนะครับ โดยพล็อตหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับพวก The Nun หนังเจมส์วานนะ The Conjuring อย่างนี้นะครับที่มีภูตผีอยู่ในบ้านหรือว่าที่อาศัยอยู่ซึ่งที่ปรึกษาของ Leoric อย่างลาซารัสเนี่ยก็ได้ตกเป็นทาสให้กับ Diablo นะครับเพราะว่ามันก็จะมีผลข้างเคียงต่างๆนานาแหละถึงแม้ว่าจะโดนผนึกเนี่ยแต่ว่าการล่อลวงของ Diablo เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ ซึ่งเป้าหมายที่ Diablo เนี่ยต้องการนะครับจากลาซารัสเนี่ยก็คือการที่จะให้ลาซารัสเนี่ยทำลาย Soul Stone นะที่ทำการกักขังตัวเองไว้ โดยที่ Diablo เนี่ยก็มีความต้องการร่างใหม่ที่จะเข้าไปสิงสถิตนะครับโดยลาซารัสเนี่ยก็ได้แนะนำนะครับว่าให้ใช้ร่างของเขาเลยนะคือร่างของราชา Leoric นั่นเอง และหลังจากที่ลาซารัสเนี่ยชี้เป้านะครับ Diablo เนี่ยก็ได้ทำการกวนใจ Leoric นะครับโดยการที่พยายามจะครอบงำ Leoric จากภายในจิตใจซึ่งก็เป็นลูกเล่นที่เหล่าผีห่าซาตานเนี่ยชอบใช้กันนะครับโดยที่ Leoric เนี่ยก็รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะถูกครอบงำนะครับและก็ทำการต่อกรเพียงลำพังโดยที่ไม่บอกใครซึ่งต่อกรในที่นี้ก็คือการต่อสู้ภายในจิตใจของตนเองนะครับไม่ยอมให้ Diablo เนี่ยเข้ามาครอบงำได้โดยที่เขาเองก็มีเหตุผลนะที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีผลกระทบต่อผู้ที่มาช่วยเหลือเขานะทางด้านการกวนใจหรือว่าการแทรกแซงของ Diablo นะครับเขาก็เลยไม่เลือกที่จะให้ใครมาช่วย จนมาวันหนึ่งเนี่ย Leoric ก็ได้พ่ายแพ้ต่อการคุกคามของ Diablo นะครับและก็ถูก Diablo เนี่ยครอบงำอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่เหลือแล้วนะครับกษัตริย์ที่มีเกียรติยศมีความยุติธรรมและก็ความดีนะครับ Diablo ได้ทำลายมันออกไปหมดแล้ว และ Diablo เนี่ยก็ได้ใช้ Leoric ในสภาพเนี่ยนะครับสภาพที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยในการปกครองเมืองนี้ต่อไปนะครับโดยมีลาซารัสเนี่ยในการปกปิดความจริงนะว่าราชาคนนี้เนี่ยถูกครอบงำจิตใจไปเรียบร้อยแล้ว โดยที่ในตอนนี้เนี่ยอาณาจักรคานดูลัสเนี่ยก็มีความรุ่งเรืองและก็รุ่งโรจน์นะด้วยการปกครองของ Leoric คนก่อนที่มีความดีมีคุณธรรมในจิตใจ แต่ทว่าหลังจากการที่เขาเนี่ยถูกครอบงำจิตใจและก็เปลี่ยนแปลงนิสัยไปเนี่ยอาณาจักรคันดูลัสเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าสู่กาลียุค ซึ่งนั่นก็เพราะการปกครองในรูปแบบใหม่ของ Leoric ที่ไม่ใช่คนเดิมนะครับ โดยที่เขาเนี่ยก็ได้ทำการสั่งประหารทุกคนเลยนะครับที่คิดจะต่อต้าน Leoric และส่งนักรบของเขาเนี่ยไปแถบชานเมืองนะเพื่อคอยข่มขู่และก็ทำให้ประชาชนคนต่างๆเนี่ยยอมศิโรราบต่อการปกครองในรูปแบบที่โหดร้ายของเขา และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังชอบระบายอารมณ์ด้วยการทุบตีนางสนมทุบตีที่ปรึกษานะครับแม้กระทั่งผู้เดินทางจากต่างดินแดนด้วย Mad Monarch Specter ของเขา ซึ่งผมนึกว่าเป็นแค่ไม้เท้านะ ผมนึกภาพเป็นแบบกษัตริย์แก่ๆใช้ไม้เท้าแต่ว่า Mad Monarch Specter เนี่ย มันคือคาถาอันเบิ่มๆที่เขาได้ใช้เป็นประจำอย่างที่เราเห็นกันในแบบในเกมนะ ผมไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบเบิ่มๆงั้นด้วยซ้ำนะใช้ตีนางสนมนะคือมันโหดเกิน และด้วยวีรกรรมที่แสนโหดเหี้ยมของ Leoric เนี่ยก็ทำให้เหล่าบรรดาผู้คนเขาเนี่ยเรียกขานเขาว่า The Black King หรือว่าราชาดำนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่พีคเลยนะครับก็คือหนึ่งในบรรดาเหยื่อที่ Leoric เนี่ยทำการประหารเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือภรรยาของเขาอย่างอาซิล่าด้วย และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับหลังจากที่ Diablo เนี่ยทำการครอบงำ Leoric Diablo เนี่ยก็ได้รู้สึกนะครับว่าเสี้ยววิญญาณของ Leoric เนี่ยมีความพยายามที่จะต่อต้านเขาอยู่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ Diablo เนี่ยเปลี่ยนใจนะครับที่จะครอบงำตัว Leoric และก็ไปครอบงำลูกชายอย่างอัลเบรสแทนดีกว่า โดยที่ต่อมาเนี่ยลูกชายของเขาเนี่ยก็ได้หายไปนะครับคนที่ Diablo เนี่ยจ้องจะครอบงำ ซึ่ง Leoric เนี่ยเมื่อรู้ว่าลูกชายของเขาหายไปเนี่ยเขาก็มีความโกรธเป็นอย่างมากนะครับและก็ได้ทำการสังหารผู้บริสุทธิ์หลายคนนะที่เขาคิดว่าเป็นตัวการในการลักพาตัวลูกชายของเขา ซึ่งอันนี้ผมก็อนุมานได้นะครับว่าทางด้าน Leoric เนี่ยก็เหมือนจะไม่รู้แหละ แต่ว่า Diablo เนี่ยเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลัง Leoric ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือ Leoric แบบเป็น Mad King แบบราชาวิปลาสนะที่ถูกตัดด้านดีออกไปเหลือแต่ด้านร้ายๆทั้งหมด โดยที่อันนี้ผมก็คิดเองเออเองนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ ผมจะมองในรูปแบบที่ เหมือนกับเทลเดนนะครับใน Lord of the Ring นะครับที่ไม่ได้เป็นตัวเอง จิตสำนึกด้านดีของตัวเองเนี่ยก็ไม่อยู่นะครับไม่เต็มร้อยโดนครอบงำโดนสะกดจิตนะครับ ก็ทำให้มีบุคลิกหรือว่ามีนิสัยเช่นนั้นนะครับ เป็นบุคลิกแบบร้ายๆ และก็มีวันหนึ่งนะครับที่หัวหน้านักรบของ Leoric อย่างรัชเดนานเนี่ยก็ได้กลับมาจากการรบนะครับ ก็การรบนั้นก็เป็นไปได้ไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่าได้พ่ายศึกกลับมา ซึ่งรัชเดนานเนี่ยก็ไปรบนานแล้วนะครับไปเป็นเวลานานเลย การที่เขากลับมายังเมืองเนี่ยแล้วก็ได้ทำการเห็นกษัตริย์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือเขาไปตั้งแต่ Leoric เนี่ยยังเป็นคนดีนะกลับมา Leoric เนี่ยก็บ้าไปแล้ว นั่นก็ทำให้ลัสเดนานเนี่ยเลือกที่จะยุติความบ้าคลั่งของ Leoric นะครับโดยการที่เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะสังหาร Leoric ทิ้งซะเลยนะครับแล้วก็ถึงรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะตายในภายหลังเนี่ยเขาก็เลือกที่จะทำสิ่งนี้เพื่อยุติความวิปลาสของราชาองค์นี้ และก่อนที่ Leoric จะตายเนี่ยเขาก็ได้ทำการสาปทหารของเขาไว้นะครับว่าแม้หลังความตายนักรบแห่งคานดูลัสเนี่ยจะต้องยังคงรับใช้กษัตริย์ของพวกเขาต่อไปถึงแม้พวกเขาจะไม่ต้องการก็ตาม และเมื่อ Leoric ได้ตายลงเนี่ยทางด้าน Diablo เนี่ยก็ได้ทำการปลุกชีพ Leoric ขึ้นมานะครับกลายเป็น Skeleton King นั่นเองโดยที่ Skeleton King เนี่ยก็ได้ทำการสังหารนักรบของลัสเดนานลง และเหล่าบรรดานักรบที่ถูกสังหารหรือว่าได้ล้มตายไปเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็น Hell Knight นั่นเอง โดยที่เหล่าบรรดาทหารทุกคนเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็น Hell Knight นะครับซึ่งก็จะเหลือแค่ ลัสเดนานหรือว่า King Slayer ในตอนนี้นะครับที่ยังคงคุมสติไว้ได้อยู่นะครับโดยที่เขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางลงไปตายในจุดที่ลึกสุดของวิหารนะครับก็เป็นวิหารที่ถูกเปลี่ยนเป็นวังในตอนนี้นะครับซึ่งการที่เขาเนี่ยต้องการจะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ลึกสุดของวิหารเนี่ยเพราะว่าเขามีความกลัวนะครับว่าถ้าเขาได้กลายเป็น Hell Knight ไปเนี่ยเขาจะสร้างความเสียหายให้กับเมืองนี้เนี่ยเกินที่เขาจะจินตนาการไว้ได้โดยจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่น่ายกย่องมากนะครับเพราะว่าลัสเดนาเนี่ยก็เป็นยอดนักรบนะครับที่ถ้าถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็น Hell Knight เนี่ยเขาก็น่าจะเป็น Hell Knight ที่มีความแข็งแกร่งและก็มีความอันตรายเป็นอย่างมาก และก็หลังจากที่ Leoric เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็น Skeleton King นะครับ Leoric เนี่ยก็ได้ทำการเตรียมกองกำลังผีดิบของเขานะครับพวก Hell Knight พวก Undead ทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะต้องการยึดเมืองทริสแทรมในนามของ Diablo นั่นเอง แต่ว่า Leoric เนี่ยก็ถูกสกัดนะครับโดยฝีมือของลูกชายคนโตอย่างเขาอย่างไอดานนั่นเอง และก็พ่วงมาด้วยนักผจญภัยอีก 2 คนนะครับอย่างเจเซเลสเดอะซัมมอนเนอร์และก็โมเรนาบรัดเลเวนนั่นเอง ซึ่งโดยการร่วมมือกันของทั้ง 3 คนนะครับก็ได้ทำการจัดการ Leoric ได้ในที่สุด และก็หลังจากนั้นนะครับ time skip มาอีก 22 ปีนะครับในเหตุการณ์ The Fallen Star โดยที่เหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มีดาวตกนะครับถ้าตกไปที่ไหนเนี่ยคนตายก็จะฟื้นได้ง่าย ๆ เลย โดยใจความสำคัญเลยก็คือไอ้ดาวตกเนี่ยดันมาตกอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ Leoric ตายนะครับก็คือแถวๆวิหารของ Leoric นี่แหละ โดยที่นั่นมันก็ทำให้ Leoric เนี่ยได้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้กลับมาคนเดียวนะ เขาก็ได้ทำการปลุกชีพเหล่าทหารของเขานะครับให้ตื่นขึ้นมาในรูปแบบของโครงกระดูกนะ แล้วก็ปลุกชีพเหล่าชาวบ้านที่ตายไปเนี่ยให้มาในรูปแบบ undead นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ปลุกชีพลูกน้องมาได้สำเร็จเนี่ย เขาก็ได้บงการให้ลูกน้องเนี่ยไปสังหารเด็กขาดเคนนะครับ ซึ่งจะเป็นนักเวทคนสุดท้ายแห่งฮอราริม ซึ่งก็จะเป็นวิหารที่ทางด้าน Leoric เนี่ยอาศัยอยู่ ซึ่งอีตาเด็กขาดเคนเนี่ยก็ได้ติดอยู่ในวิหารนะครับ หลังจากที่มีเหตุการณ์ Falling Star นะครับ ก็คือดาวตกมาตุ้ม แล้วก็ทำให้เด็กขาดเนี่ยติดอยู่ในวิหาร ซึ่งก็จะมีนักผจญภัยอย่างเดอะเนฟาเรมนะครับได้เดินทางมายังทิสแทรมนะครับ แล้วก็ได้ทำการสืบเกี่ยวกับเรื่องราวของ Fallen Star นะครับ แล้วก็มาทำการช่วยเด็กขาดเคนไว้ได้ทัน และหลังจากที่ช่วยเด็กขาดเคนเสร็จเนี่ยนักผจญภัยเนี่ยก็ได้ไปยังสุสานหลวงนะครับและก็ได้ทำการเก็บมงกุฎของ Leoric เนี่ยมาใช้ในการเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนลึกของวิหาร ซึ่งส่วนลึกที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นสุสานของกษัตริย์ Leoric นั่นเอง โดยที่นักผจญภัยเนี่ยก็ได้ใช้มงกุฎของ Leoric เนี่ยแหละในการตรึงวิญญาณของ Leoric นะครับแล้วก็ทำให้วิญญาณเขาเนี่ยได้กลับไปสู่ร่างกระดูกของตน โดยที่หลังจากนี้แหละครับก็จะเป็นการประชันกันระหว่างผู้กล้าหรือว่านักผจญภัยนะครับกับกษัตริย์ Leoric นะครับก็เป็นการต่อสู้กันนะครับซึ่งผมมีความเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่เคยสู้กับ Leoric เนี่ยคงจะมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับในการต่อสู้กับมัน ซึ่งก็เป็นผู้เล่นหรือว่านักผจญภัยอย่างเรานะครับที่ทำการสังหาร Leoric ได้ลง ซึ่งนี่ก็เป็นการสังหารอย่างถาวรนะครับแล้วก็เป็นการปิดตำนานของ Leoric ในจักรวาล Diablo ด้วยนะครับก็หายไปตั้งแต่ในจุดๆนี้เลย แต่ว่าประสบการณ์ในการเล่นหรือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ยังคงเป็นตำนานอยู่นะครับซึ่งผมเห็นก็อ๋อนะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะ Skeleton King นะก็อาจจะมีคอนเซปต์หรือว่ารูปแบบที่มีหลายๆเกมเนี่ยเอาไปใช้เป็นแรงบันดาลใจนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับแต่ใดๆคือตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนมาสคอตของผมเลยนะครับที่ผมรู้สึกชอบนะครับในรูปร่างที่ถือคทาหรือว่ากระบองอันบิ๊กเบิ้มนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้กันนะครับและก็สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กด sub หรือว่าสนับสนุนมาในรูปแบบต่างๆก็ดีนะครับเพื่อที่จะทำให้คลิปของเราเนี่ยมีคนดูเยอะๆนะครับและก็ทำให้ผมเนี่ยมีแรงใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันนะฮะ Adios.